علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตายิ่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณีต่อบ่าวของพระองค์พึงประสบแด่พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺครับรักอัลลอฮฺด้วยกับหัวใจที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับรักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักบรรดานบียุคก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีเพราะบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีพี่น้องครับเป็นตัวอย่างให้กับผู้ศรัทธาอย่างมากมายที่อัลลอฮ์ทรงพอพระทัย รอฎอฮุอันฮุมวะรอดูอันอัลลอฮ์ทรงพอพระทัยและบรรดาซอฮาบะห์นั้นยินดีต่ออัลลอฮ์ยินดีต่ออิสลามยินดีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชีวิตของผู้ที่ศรัทธาพี่น้องครับรอดปลอดภัยทั้งชีวิตทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้าต่อเมื่อผู้ศรัทธานั้นครับเชื่อนะครับอยู่ในคำสั่งของอัลลอฮ์และแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับ ประวัติศาสตร์ ของท่านนบีหรือซีเราะตุนนบวีนั้น นะครับเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับการเผยแพร่อิสลามของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ครับ ด้วยกับหัวใจนะครับขอเรียกร้องเชิญชวนด้วยกับหัวใจ นะครับเรารักกันนะครับเราเชื่อมั่นต่ออิสลามอย่างมากว่าขออย่าให้เรื่องราวของประวัติศาสตร์มีค่าเพียงแค่10คะแนนหรือ20คะแนนบนเวทีการ ประกวด หรือจะเรียกว่าการเวทีแห่งการที่จะการท่องจำ ประวัติศาสตร์ไม่ใช่การท่องจำประวัติศาสตร์ของท่านนบีนั้นเหนือค่าอย่างมากมายพี่น้องที่รักของเราครับบอกกับลูกหลานนะครับบอกกับตัวผู้พูดเองด้วยเช่นกันว่าเรื่องราวของท่านนบีนั้นล้วนแล้ว แต่มีคุณค่าอันสำคัญยิ่งกว่าจะได้มาซึ่งอิสลามของ ที่ท่านนบีและบรรดาซอฮาบะห์นั้นยาก มันมีความยากความทุกข์ระทมแต่ก็ยืนหยัดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่รักของเราครับเคยตั้งคำถามดังนี้ว่าเราเคยถูกดูหมิ่นดูแคลนถูกเหยียดหยามไหม แต่อย่างไรก็ตามนะครับคงจะ ปฏิเสธไม่ได้นะครับการดูถูกดูหมิ่นดูแคลนถูกเหยียดหยามโดยเฉพาะเรื่องราวของอิสลามเนี่ยมากมาย แต่จะมากมายอย่างไรเนี่ยพี่น้องครับก็คงจะไม่เท่าหรอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือนบียุคก่อนๆหรือบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีที่ได้รับความยากลำบากยิ่งถูกกล่าวร้ายถูกรังแกถูกเยาะเย้ยถูกถากถางอย่างไร มันก็กลับเพิ่มหัวใจที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังตัวอย่างหนึ่งพี่น้องครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ช่วงที่ท่านถึงขนาดว่าเมื่อท่านนบีได้ยืนละหมาดอยู่ที่ร่มเงากะบะห์ณเวลานั้น ชาวกุเรชมักกะท่านโดยเฉพาะอบูญะฮัลอบูละฮับอุมัยยะห์ ใครหลายๆคนเนี่ยพี่น้องครับเขาเยาะเย้ยท่านนบีตรงๆเวลาที่ท่านนบีก้มสุญูดต่ออัลลอฮ์ เวลาที่ท่านนบีนั้นก้มรุกัวต่ออัลลอฮ์พวกเขาก็เยาะเย้ยถากถางไม่ใช่เพียงแค่คำเยาะเย้ยถากถางเท่านั้น นะครับอบูละฮับอบูญะฮัลหรือใครหลายๆคน อุบัยบินคอลับหรือใครหลายๆคนที่อยู่ในยุคนั้นเนี่ยพี่น้องครับ เขาถ่มน้ำลายใส่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะลอฮุอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ เขากล่าวร้ายท่านนบีกล่าวร้ายท่านนบีเวลาที่ท่านนบีก้มสุญูด พวกเขาได้นำเอา รกของแพะนะครับที่เป็นเครื่องในที่เป็นกระเพาะของพี่น้องเห็นนะเครื่องใน ของวัวของแพะเนี่ยนะครับแต่นี่ไม่ใช่ รกอูฐหรือว่าเครื่องในท้องอูฐที่ถูกแล่ออกมาแล้วครับมาโถมใส่ท่านนบีซึ่ง สิ่งสกปรกมันเกิดขึ้น ครับหรือบางทีก็เอา ผ้าผืนยาวมารัดคอท่านนบีเวลาที่ท่านนบีก้มรุกัวหรือก้มสุญูด หรือบางครั้งพวกเขาก็ใช้เท้าทำร้ายท่านนบี แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์ซอบัรอดทนแล้วก็กลับบอกว่าอย่างไร มันเป็นเพราะความอ่อนแอของฉันยาอัลลอฮ์ขอพระองค์ที่ทรงให้พวกเขาได้รับทางนำถ้าเราถูกกระทำแบบนั้น เราคงไม่สามารถที่จะทนได้ แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปแล้วครับถูกกระทำแบบนั้นแต่ท่านนบีก็ยังยืนหยัด ต่อพระองค์ในการที่จะประกาศสัจธรรมอย่างที่นำเรียนก่อนหน้านี้ครับ การกล่าวร้ายเยาะเย้ยถากถางตาต่อตาฟันต่อฟันของชาวกุเรชมาครับ และต่อมาสิ่งที่พวกเขาได้กล่าวร้ายกับท่านนบีก็คือการบิดเบือนคำสอน พวกเขาได้สร้างความคลุมเครือและโฆษณาชวนเชื่อที่เป็นเท็จเกี่ยวกับคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเขาทุ่มเททำสิ่งเหล่านี้เพื่อไม่ให้ผู้คนมีโอกาสได้พินิจพิจารณาหรือใคร่ครวญในเนื้อหาสาระ และการดะวะห์การเชิญชวนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยพวกเขากล่าวหาว่าท่านนบีนั้นนะครับสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาเป็นอะไรอัซาติรุนอาวาลีนเขาบอกว่าอัลกุรอานนั้นเป็นนิยาย นี่คือคำกล่าวหาคำกล่าวร้ายของชาวกุเรชนะครับบอกว่ามันเป็นอะไรมันเป็นอัซาติรุนอาวาลีนเป็น อัลกุรอานเป็นนิยายปรัมปราเป็นนิยายของประชาชาติสมัยก่อนๆ ที่เขียนกันขึ้น และถูกนำมาอ่านว่าให้ขึ้นใจทั้งเวลาเช้าและเวลาเย็นนี่คือคำกล่าวที่อัลลอฮ์ได้ทรงบรรจุให้เป็นข้อคิดนะครับในซูเราะห์อัลฟุรกอนนะครับอายะที่15อายะที่5นะครับที่กล่าวถึงคำกล่าวที่พวกเขาได้กล่าวร้ายท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับแล้วก็ยังมีคำกล่าวอื่นๆที่บอกว่าท่านนบีเป็นนักไสยศาสตร์เป็น ผู้ที่วิกลจริตนะครับหรือพวกเขาบอกว่าแท้จริงอัลกุรอานนี้ไม่ใช่อื่นใดนอกจากการโกหก ที่มุฮัมมัดได้กุขึ้นเองและหมู่ชนอื่นๆก็ได้ช่วยเขาในเรื่องนี้อูซุบิลละห์นี่คือคำกล่าวร้ายของชาวกุเรชมักกะที่พยายามที่จะสกัดกั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับหรือบอกว่าแท้จริงมุฮัมมัดไม่ใช่ใคร ก็เป็นสามัญชนคนหนึ่งนะครับหรือแท้จริงสามัญชนคนหนึ่งสอนเขาบอกว่าสิ่งที่ท่านนบีได้นำมาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคนสอนเขามาทั้งๆที่พวกเขารู้ดีว่าท่านนบีนั้นอ่านไม่ออก และก็เขียนไม่ได้ทั้งๆที่พวกเขารู้ดีว่าคำกล่าวของท่านนบีโดยเฉพาะอัลกุรอานที่มาจากอัลลอฮ์นั้นไม่เหมือนกับ นักกวีต่างๆมันเป็นคำที่สละสลวยอีกทั้งมารยาทของท่านนบีความอ่อนโยนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเขาเคยกล่าวหา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอะไรกันกับรอซูลคนนี้เขากินอาหารและเขาก็เดินในตลาดพวกเขาไม่มีความแตกต่าง กับเราเลย มันเป็นข้อคิดนะครับทั้งที่สัจธรรมมาถึงแล้วเนี่ยท่านผู้ชมที่รักก่อนแล้วครับอัลลอฮ์ได้ทรงส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่านไม่ออกและก็เขียนไม่ได้แล้วก็พวกเขารู้ดีว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยผ่านการอ่านการเขียนการเรียนชีวิตของท่านที่อยู่กับความยากลำบากอยู่กับคุณลุงของท่านนะครับท่านขยันมุมานะอดทนท่านนบีทำนะครับรับจ้างเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะรับจ้างตักน้ำ นะครับดูแลสวนนั้นท่านนบีผ่านมาหมดแล้ว พวกเขารู้ดีว่าสิ่งที่ท่านนบีนำมาเป็นสัจธรรม นะครับแต่พวกเขาก็กล่าวร้ายท่านนบีถ้าหากว่าอัลลอฮ์ ได้ทรงอันนี้จริงที่เขาพูดนะครับมันยิ่งกลับตอกย้ำถึงความเป็นมุอญิซาตถึงความยิ่งใหญ่ จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์อนุมัติให้กับท่านนบีในการเผยแพร่นะครับถ้าหากว่าอัลลอฮ์ส่ง ท่านนบีมานะครับ เป็นอะไรนะครับถ้าหากว่าเป็นมาลาอิกะฮ์พวกเขาจะบอกว่าอ๋อมาลาอิกะฮ์ก็ได้ไม่ต้องกินไม่ต้องดื่ม อาจจะกล่าวอย่างนั้น หรือให้ท่านนบีเป็นคนร่ำรวย ก็อาจจะบอกอ๋อมุฮัมมัดรวยเขาก็ทำได้แต่พี่น้องที่รักขอแล้วครับท่านนบีนั้น เหมือนกับพวกเขานะครับเป็นปุถุชนคนธรรมดาอย่างเขาแต่อัลลอฮ์ได้ทรงอนุมัติให้กับท่านนบีนั้นเป็นนบีพวกเขาไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้แต่พวกเขาก็เก็บ ซ่อนความเกลียดไว้นะครับในใจจนกระทั่งมันเปิดเผยออกมาแล้วก็กล่าวร้ายท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกทั้ง พวกเขาได้ทำการต่อต้านอัลกุรอานด้วยการยึดตำนานเล่าขานแทน และทำให้ผู้คนหมกมุ่นอยู่กับคำตำนานเหล่านั้นแทนอัลกุรอานครับเวลาที่เราเรียนถึงประวัติศาสตร์เนี่ยที่แหล่งที่มาสำคัญที่สุดนั่นก็คือจากอัลกุรอานจากกิตาบุลลอฮ์นะครับแหล่งที่มาที่ไป อันเป็นการแรกก็คือจากอัลกุรอานนะครับที่อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวไว้พจนาถไว้นะครับบอกกล่าวถึงเรื่องราวต่างๆในประวัติศาสตร์อักษลุกิศซอฮาซันกุรอาน ประวัติศาสตร์ที่ดีเยี่ยมที่สุดที่ดีที่สุดนั่นก็คือ ประวัติศาสตร์ที่ถูกกล่าวไว้อัลกุรอานนะครับแล้วก็จากคำกล่าวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีการจดบันทึกรวบรวมไว้จากตำรับตำราที่ถูกต้องนะครับและหลาย ตำรับตำราที่บรรดานักวิชาการอัลละมะได้รวบรวมไว้นะครับแล้วก็เรื่องของการบอกเล่าของนิยายปรัมปรานั้นไม่สามารถจะนำมาใช้เป็นหลักฐานได้นะครับในแง่มุมของประวัติศาสตร์นะครับดังนั้นประวัติศาสตร์จึงมีความสำคัญและไม่ได้อยู่ในฐานะของนิยายปรัมปรานะครับหรือนิยาย โบราณแต่นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นฉะนั้นการตรวจสอบประวัติศาสตร์ที่อุลามะเขาได้ตรวจสอบเขาเล็งเห็นว่าเป็นความสมบูรณ์ก็นำมาสู่การ เผยแพร่อิสลามด้วยกับประวัติศาสตร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีรายงานท่านอานัสนะครับท่านอานัสบินฮาริสนะครับได้เล่าว่ามูเราะห์ได้กล่าวแก่ชาวกุเรชว่า โอชาวกุเรชเอ๋ยขอสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าสิ่งที่ถูกประทานลงมาแก่พวกท่านนั้น เป็นสิ่งที่ไม่มีการหลอกลวงใดๆช่วงเวลาที่มุฮัมมัดอยู่กับพวกท่านนั้นเขาเคยเป็นคนที่พวกท่านพึงพอใจนะ เป็นผู้ที่มีความพวกท่านพึงพอใจกับเขามากที่สุดอย่างเช่นเวลาที่พวกท่านมีเรื่องราวต่างๆเนี่ย พวกท่านจะไปหามุฮัมมัดกันคำพูดของเขาน่าเชื่อถือมากที่สุดความซื่อสัตย์และเขาของเขานั้นเป็นสิ่งที่ได้รับการยอมรับมากที่สุด จนกระทั่ง เมื่อพวกท่านเห็นเขาเป็นเด็กหนุ่มที่ผิดเพี้ยนพวกเขานำคำสอนมาเผยแพร่กับพวกท่าน พวกท่านก็กล่าวหาว่าเขาเป็นนักไสยศาสตร์ขอสาบานต่ออัลลอฮ์เขาไม่ใช่นักไสยศาสตร์เพราะเรารู้จักการทำไสยศาสตร์ และการปัดเป่าและการผูกปมกับพวกเขาดี พวกท่านกล่าวหาว่าเขาเป็นนักโหราศาสตร์ขอสาบานต่ออัลลอฮ์เขาไม่ใช่นักโหราศาสตร์เพราะเรารู้จักโหราศาสตร์ที่ดี รู้จักโหราศาสตร์ดีทั้งการพึมพำ การ พร่ำการกล่าวของนักไสยศาสตร์และสิ่งที่พวกเขาได้สวดอ่านกัน พวกท่านกล่าวหาว่าเขาเป็นนักกวี ขอสาบานต่ออัลลอฮ์เขาไม่ใช่นักกวีเพราะเรารู้จักบทกวีดีเราเคยได้ยินรูปแบบ ของกวีทั้งหมดมาแล้วพวกท่านกล่าวหาว่าเขานั้นเป็นคนบ้า ขอสาบานต่ออัลลอฮ์เขาไม่ใช่คนบ้าเพราะเราเนี่ยรู้จักคนบ้าดีว่าอากัปกิริยาของคนบ้าเป็นอย่างไรเขาไม่ได้กระเสือกกระสนวุ่นวายและสับสนเหมือนคนบ้า สุดแล้วแต่จะหาวิธีการต่างๆที่กล่าวร้ายท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อที่จะไม่ให้ใครเข้าถึง นะครับกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับประวัติศาสตร์ของท่านนบีเป็นข้อคิดให้กับเราไปอย่างมากอินชาอัลลอฮ์ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับกับประวัติศาสตร์ของท่านนบีครับวันนี้จากลาไปก่อนนะครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.